ก่อน
โอ้ยเขากระดังคืออย่างนี้ดังบ่ได้มีดัง
มันถูกช่วงไม่ใช่หรอ
ใส่หูกับตาไม่สิบ่สวยติพี่
มาแล้วเขาก็เก่งอีหลี
บ่สวยแม่นบ่
น้องเบลเราเก่งอีหลี
โอ้
มันคือเด็กเสิร์ฟนะ
เก่ง
บ่ สุดนี้คือถึงสุดว่าสิเอาสุดสีอันนั้นมาใส่
อุ้ยหน้าสาวเชอรี่สูอุ้ยอุ้ย
ขาวแห้งบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องสูงประมาณนี้บ่
เออนี่ลาแล้ว
มาทางพี่เจ้า
ผู้หญิงก็ต้องแบบว่าเออ
ยิงซ้ายชายขวาถือ
ไม่ได้
เออเนี่ยมัน
บอกให้นี่สวยไหม
บอกไงเราสวยฝั่งนี้เสื้อหนีก็ต้องเออ
เต้กับสวยฝั่งนี้กัน
อันหันขาอันหลังใส่ก็โอ้ยตายตายตาย
โอบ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  คือบอกกับเมียจังเลย
เออยังเคยเหรอ
งานกาลาดิเนี่ย
ขอก่อนเดี๋ยวว่าไฟ
มันคือไกลแท้
อันเด้อ
แต่มันบอ
ได้อยู่นี่
ฟ้าว่ะ
เดี๋ยวนะ มันไม่กินหน้าเต้
นี่บอกว่าสาวเกาหลี
ตอนนี้ไอขึ้นชัดเลยพี่
โอเค พี่เตียหนาชิดอีกนิดนึง
อีห่าโอเคบอกเตะฮะก็ได้อีก
นี่
โอ้เตะเพราะว่า ไอ้ต้น ไอ้ต้น
ไอเสือตัวนั้นเจ้าไอต้น
เออ
ยิ้มให้มันคือกันเด้อ
ยิ้ม
โอเค
เบื้องหน้าเชอรี่เนเดอร์
เค สวยหวาน ใช้เบื้องในได้ปะ
กูกันแต่
ขึ้นเป็นตะไก่
สวยหวานบ่พี่
กันใจวะ
ประมาณ
กล้องมันหนักไง
ขึ้นเป็นตะไก่เนี่ย
สวยหวานบ่พี่ ปื
ว่าแล้วเนาะ
เอ
๊ดหวานบ่ครับ
้ยชื่อ
เฮ้ยห้องนี้ถ่ายรูปสวยนะนี่
อะไร
ห้องนี้ถ่ายรูปงาม
ก็ไฟมันกองไง
X8 บ่
ถ้าเดียวตีน้ำเนี่ย ตีจะไปเห็นโปสเตอร์มาล้ำสิ่งฮะ อัน
บอกชนี่เชาออก
เดี๋ยวมาอีก มีนาฬิกาไม่เจอนาฬิกามายืมใส่ก่อนแป๊บหนึ่งถ่ายรูปก่อน เจมนาฬิกามาใส่ก่อน
เอาปาเต้มายืมสิ